สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงชอบอยู่คนเดียว และบางครั้งความเงียบและความโดดเดี่ยว ไม่ใช่สัญญาณของความเหงา แต่ว่ามันอาจจะเป็นพลังงานที่ดี และเป็นเครื่องมือสำคัญทำให้คนฉลาดประสบความสำเร็จ มาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมการอยู่คนเดียวถึงเป็นเรื่องที่โปรดปรานของคนที่ฉลาดเขา ข้อหนึ่ง คนฉลาดต้องการเวลาในการคิดและวิเคราะห์เรื่องต่างๆที่เขากำลังทำ พวกเขาต้องการพื้นที่และต้องการใช้เวลาส่วนตัวในการคิดและแก้ไขปัญหา พวกเขามีการสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตาม บางคนนะครับ อยู่คนเดียวก็สับสนวุ่นวายกับการสื่อสารกับตัวเอง ทำหรือไม่ทำดีนะ อันนี้ใช่หรือไม่ใช่ อุ๊ยไม่ทำดีกว่า แต่คนฉลาดนั้นยิ่งให้เวลาพวกเขา พวกเขายิ่งมีเวลาคิดและแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี คนฉลาดชอบใช้เวลาในการวิเคราะห์สถานการณ์ ทบทวน และทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆรอบตัว ว่าเขาจะต้องแก้อย่างไร และไปข้างหน้าต่ออย่างไร การอยู่คนเดียวนั้นของคนฉลาดจะช่วยลดสิ่งรบกวน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งรบกวนจากคำพูดของผู้คน คำตำหนิ คำวิพากษ์วิจารณ์ คำสงสัยจากผู้คน และการที่เขาอยู่คนเดียวนั้นทำให้เขามีสมาธิมากกว่าในการวางแผนหรือว่าคิดแผนการเชิงกลยุทธ์ และคนฉลาดนั้นมักจะคิดลึกและต้องใช้เวลาอย่างมาก เพื่อคิดอย่างมีเหตุมีผล ครอบคลุม และรอบคอบให้มากที่สุด พวกเขาจะมีแผนหลัก แผนสำรองเอาไว้ การที่คนฉลาดใช้เวลาอยู่คนเดียว จะช่วยให้เขาได้ค้นพบไอเดียใหม่ๆ มีไอเดียสร้างสรรค์มากขึ้น ได้ใช้เวลาทบทวนตัวเองมากขึ้น สิ่งที่คุณทำได้คือฝึกใช้เวลาเงียบๆในการคิดและจัดระเบียบสมองของคุณ จัดระเบียบความคิดของคุณ หาสถานที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ มีความเงียบ อากาศที่เย็นสบาย อยู่กับธรรมชาติก็ได้ อาจจะเป็นบ้านที่ทำงาน สถานที่ท่องเที่ยว ที่คุณจะไม่ถูกรบกวน ตัวอย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ใช้เวลาเดินคนเดียวเพื่อคิด และพัฒนาไอเดียทางฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่ สตีฟ จ็อบส์ มักจะชอบอยู่คนเดียว เพื่อใช้เวลาในการคิด และวางแผนในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ข้อสอง คนฉลาดชอบการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่ไบรอัน เทซี่ได้บอกไว้ว่าเราจะต้องเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิต การอยู่คนเดียวทำให้คนฉลาดมีเวลามากขึ้นในการอ่านหนังสือ ศึกษาเรื่องราวใหม่ๆ skill ใหม่ๆที่พวกเขาไม่เคยทำ หรืออาจจะพัฒนามันให้ดีขึ้น คนฉลาดชอบความเงียบมากที่สุด เพราะว่ารู้สึกสงบ มีพลังในการโฟกัสจดจ่อกับการเรียนรู้ของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ การเรียนรู้ด้วยตัวเองจะช่วยให้คนฉลาดพัฒนาทักษะใหม่ได้เร็วกว่าคนปกติ รวมถึงมีการคิดนอกกรอบด้วย คนฉลาดไม่ต้องการเสียเวลาคุยเรื่องที่ไม่สำคัญ บั่นทอนกำลังใจและเสียพลังงาน คนฉลาดชอบทำสิ่งที่มีคุณค่าแทนและมีความสงบด้วย การอยู่คนเดียวนั้นทำให้คนฉลาดค้นพบและเข้าใจจิตวิญญาณตัวเองมากขึ้น จงจัดสรรเวลาให้กับการอ่านหรือว่าศึกษาสิ่งที่คุณสนใจทุกวัน จงใช้ความเงียบนี้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ และสื่อสารกับตัวเองได้อย่างถูกต้อง เช่น บิลเกตมักจะใช้เวลาเงียบๆในวันหยุด อ่านหนังสือหลายเล่มต่อสัปดาห์ เพื่อที่เขาจะเรียนรู้สิ่งใหม่ วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอ่านและคิดเพื่อพัฒนากลยุทธ์ด้านการลงทุน ข้อ สาม คนฉลาดชอบความสงบที่ไม่มีความวุ่นวายและการแทรกแซงจากคนรอบข้าง รวมไปถึงสังคมที่ไม่ได้เข้าใจความเป็นพวกเขาด้วย คนฉลาดไม่ชอบความวุ่นวายและความเครียดที่มาจากการที่อยู่กับคนจำนวนมากที่ดูวุ่นวายและบั่นทอนพลังงาน ความเงียบสงบนั้นจะทำให้พวกเขาจดจ่อและมีสติ มีสมาธิ มีพลังในการโฟกัสได้มากขึ้น การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและดราม่าทุกชนิดทำให้คนฉลาดรู้สึกว่าเขามีอิสระ เขามีความสุข ใจเย็น สงบ แล้วก็มีพลังมากขึ้น พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ โดยไร้สิ่งรบกวนและการแทรกแซงจากใครก็ตาม การอยู่คนเดียวนั้นทำให้พวกเขามีพื้นที่ในการพิจารณาและตัดสินใจทุกอย่างได้ดีขึ้น สิ่งที่คุณทำได้คือจงสร้างพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้คุณรู้สึกสงบและปราศจากความวุ่นวาย จงเรียนรู้ที่จะเลือกใช้เวลาร่วมกับคนที่ให้พลังบวกแก่คุณ ตัวอย่างเช่น เจฟเบซอส ใช้เวลาคิดเงียบๆทุกเช้าเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ อีลอน มัสก์ ใช้ความเงียบสงบเพื่อสร้างสมาธิ การมีสติและพลังงาน ในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ข้อ สี่ คนฉลาดมองหาอิสระในการใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ พวกเขาไม่ต้องการถูกควบคุมหรือว่าถูกคาดหวังจากคนอื่น การอยู่คนเดียวนั้นทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีอิสระ ในการทำสิ่งที่พวกเขาต้องการโดยไร้ข้อจำกัด พวกเขาสามารถเลือกวิธีการทำงานและจัดสรรเวลาตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยไร้การแทรกแซงจากใครก็ตาม คนฉลาดมักจะไม่ชอบทำตามกรอบของสังคม พวกเขาจะมองหาวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่าง และรู้สึกว่ามีอิสระ พวกเขามักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อกำหนดเป้าหมายทิศทางชีวิตของตัวเอง พวกเขารู้สึกดีที่ได้ทำงานกับจิตวิญญาณของตัวเอง สิ่งที่คุณทำได้คือให้ความสำคัญกับการมีอิสระในการตัดสินใจในชีวิตคุณ ฝึกตั้งเป้าหมายและวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างเช่น เจ เค Rowling ใช้เวลาเขียนหนังสือในมุมเงียบๆ โดยที่เขาไม่ถูกรบกวน โทนี่ โรบิน ใช้เวลาอยู่คนเดียวในยามเช้าเพื่อวางแผนและคิดทบทวนเป้าหมายของชีวิต ข้อ ห้า คนฉลาดให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ คนฉลาดเลือกคบเพื่อนที่เข้าใจสนับสนุนกำลังใจอย่างจริงใจที่สุด พวกเขาไม่สนใจที่จะมีเพื่อนจำนวนมาก แต่ไม่ค่อยมีคุณภาพ คนฉลาดรู้ดีว่าเวลาของเขามีค่ามากที่สุดในชีวิต และเขาจะเลือกใช้เวลากับคนที่สำคัญ สนับสนุน ให้กำลังใจเท่านั้น การอยู่คนเดียวนั้นทำให้พวกเขามีเวลาในการพิจารณาว่าความสัมพันธ์ใดนั้นมีค่าจริงๆ จริงใจ ความสัมพันธ์ใดควรตัดทิ้ง พวกเขาเลือกคบคนรอบตัวที่มีพลังบวก ทัศนคติดี มีค่านิยม มีจุดยืนที่สอดคล้องกันและกัน คนฉลาดจะเลือกคบเพื่อนที่ให้พลังบวกและให้แรงบันดาลใจ และคนฉลาดตัดสินใจใช้เวลาคุณภาพกับคนที่สำคัญในชีวิตจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนสนิทและครอบครัวที่สนับสนุนเขาเท่านั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาอยู่กับคนที่มีทัศนคติและมุมมองคล้ายกัน และไม่รบกวนเขา ข้อ หก คนฉลาดให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาชอบทำงานในสภาพแวดล้อมที่สงบ เงียบ ไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ การอยู่คนเดียวนั้นจะช่วยให้คนฉลาดทำงานได้อย่างมีสมาธิแล้วก็ทำงานเสร็จได้เร็วขึ้น และคนฉลาดยังรู้ว่าต้องทำงานสำคัญก่อนด้วยซ้ำ คนฉลาดใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อที่จะโฟกัสงานที่สำคัญที่สุดก่อน เมื่อทำงานนั้นจบค่อยไปทำงานถัดไป คนฉลาดเป็นคนที่มองเกมระยะยาว เขาจะวางแผนล่วงหน้า คิดและทำงานและใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบมากที่สุด การลดสิ่งรบกวนทำให้พวกเขาคิดและสร้างสรรค์งานได้อย่างเต็มที่ จงสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เงียบสงบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณ จงวางแผนการทำงานและจัดลำดับความสำคัญว่างานอะไรสำคัญมาก สำคัญรองลงมา แล้วเริ่มทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน ยกตัวอย่างเช่น นิโคลา เทสลา ชอบทำงานคนเดียว และเขาไม่ชอบให้ใครรบกวนระหว่างที่เขากำลังคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ จอห์น แม็กฟาร์เลน ชอบทำงานในห้องเงียบๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในเวลาที่สั้นที่สุด ข้อ เจ็ด คนฉลาดมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อทบทวนและปรับปรุงตัวเอง พวกเขาจะใช้เวลาทบทวนความสำเร็จ และความล้มเหลวในชีวิตเพื่อเรียนรู้ การอยู่คนเดียวนั้นทำให้พวกเขาสามารถวิจารณ์ตัวเอง และปรับปรุงได้โดยไม่ถูกกดดัน พวกเขาชอบประเมินความคืบหน้าของตัวเอง และวางแผนการปรับปรุงด้วย คนฉลาดมักจะตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด การทบทวนตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนฉลาดเติบโตอย่างต่อเนื่อง จงตั้งเวลาในการทบทวนชีวิตคุณ สัปดาห์ละครั้ง เดือนละครั้งก็ได้ และมาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่คุณทำได้ดี หรือว่าควรปรับปรุง มันจะไม่มีความล้มเหลวอีกต่อไป เพราะคุณมองว่าความล้มเหลวผิดพลาดนั้นในระหว่างทางคือบทเรียน ยกตัวอย่างเช่น ชาร์ล ดาร์วิน ชอบใช้เวลาทบทวนและปรับปรุงทฤษฎีของเขาในสถานที่ที่เงียบสงบ ทำให้เขามีสติพิจารณาทุกอย่างได้ดี อะไรควรไปต่อ อะไรควรหยุด และอะไรควรทำมันให้ดีขึ้น ข้อ แปด คนฉลาดเลือกความเงียบเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกประการ คนฉลาดรู้ดีว่าการเงียบและถอยออกมาเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงปัญหา มันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นผู้แพ้ แต่มันแปลว่าเรื่องบางเรื่องมันมีความขัดแย้ง พลังงานลบมันไม่สำคัญพอ การอยู่คนเดียวนั้นทำให้พวกเขาไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขาเครียด พวกเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการสนทนาที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือก่อให้เกิดความขัดแย้ง บั่นทอนกำลังใจ ความเงียบทำให้คนฉลาดจัดการอารมณ์ได้เป็นอย่างดี รวมถึงจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้นด้วย คนฉลาดไม่ชอบเสียเวลาไปกับคนและพลังงานที่ไม่สำคัญ จงฝึกการเงียบและฟังให้มากกว่าพูด เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความขัดแย้ง จงเรียนรู้ที่จะถอยออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ส่งผลดี ไม่สนับสนุนชีวิตคุณเลย เช่น มหาตมะคานธี เขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการแสดงจุดยืน โดยที่เขาไม่ได้พูดมากเลย มาร์คทเวนเลือกที่จะเงียบและถอยออกจากการโต้เถียงที่ไม่สำคัญ ข้อเก้า คนฉลาดใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อฟื้นฟูพลังใจ พลังสมอง ฮีลใจตัวเอง สื่อสารกับตัวเองใหม่ เวลานั้นมีค่ามากสำหรับคนที่ฉลาดมากพอที่จะใช้เวลาคุณค่ากับตัวเอง การอยู่คนเดียวนั้นช่วยให้พวกเขาได้พักผ่อน ฟื้นฟูตัวเองหลังจากที่พวกเขาทำงานหนัก คนฉลาดมักจะใช้เวลาคนเดียวเพื่อปรับสมดุลอารมณ์ ความคิด ฟื้นฟูความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ การใช้เวลาพักผ่อนอย่างเงียบสงบจะช่วยให้สมองได้รีเซ็ตและเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานวันต่อไป คนฉลาดรู้จักการอยู่คนเดียว และรู้ดีว่ามันคือวิธีการสำคัญในการฟื้นฟูอารมณ์ สุขภาพจิต ความคิดพวกเขา รวมถึงจัดการกับความเครียดทั้งหมดด้วย ความเงียบทำให้พวกเขามีเวลาในการเชื่อมโยงกับตัวเอง และความต้องการจากโลกภายในตัวเอง คนฉลาดสร้างนิสัยในการพักผ่อนอย่างเงียบสงบ เพื่อฟื้นฟูพลังงาน คนฉลาดฝึกทำสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ เพื่อคืนสมดุลให้กับจิตใจ ตัวอย่างเช่น โอป้าวินฟรี ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อทำสมาธิและฟื้นฟูจิตใจ ริชาร์ดแบรนสัน มักจะใช้เวลาพักผ่อนบนเกาะส่วนตัว เพื่อฟื้นฟูพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ของเขา ข้อสิบ คนฉลาดชอบใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อสร้างความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม คนฉลาดใช้ความเงียบในการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และสร้างไอเดียใหม่ๆ การอยู่คนเดียวนั้นจะทำให้คนฉลาดคิดได้อย่างไม่จำกัด และสร้างนวัตกรรมที่แตกต่างได้ พวกเขามักจะใช้เวลากับตัวเอง นอกจากฮีลใจแล้วก็ยังสร้างพลังใหม่ ไอเดียใหม่ๆด้วย พวกเขาจะชอบสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ ไม่ถูกรบกวนและแทรกแซง เพื่อที่เขาจะมีพื้นที่ในการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ ความคิดใหม่ๆที่เป็นความคิดเชิงบวกและสร้างสรรค์นั้น มักจะเกิดขึ้นในเวลาที่พวกเขาใช้เวลาอยู่คนเดียว คนฉลาดไม่ต้องการคำแนะนำจากผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเขามีอีโก้ หรือว่าหยิ่งผยองนะครับ แต่พวกเขาจะตรวจสอบความคิดซะก่อนว่าอะไรใช่ไม่ใช่ ถ้ามีอะไรที่พวกเขาสงสัยและทำไม่ได้จริงๆ พวกเขาจึงจะเปิดรับความเห็นจากผู้อื่น จะเรียกว่ารักษาจุดยืนตัวเองก็ได้ เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆ คนฉลาดบนโลกใบนี้มีความมั่นใจ พวกเขาใช้ความเงียบเป็นแหล่งแรงบันดาลใจ สร้างพลังงานใหม่ พวกเขาสร้างเวลาและพื้นที่สำหรับการคิดสร้างสรรค์และระดมความคิดโดยไม่มีการแทรกแซงขัดจังหวะจากผู้คนและสภาพแวดล้อมใดๆ คนฉลาดใช้ความเงียบสร้างสมาธิกับตัวเองปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ใช้เวลาคิดคนเดียวเพื่อพัฒนาหลอดไฟเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ไอแซค นิวตัน ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงขณะที่เขาอยู่คนเดียวใต้ต้นแอปเปิล และนี่ก็คือ สิบ เหตุผลที่ทำให้คนฉลาดเขาชอบอยู่คนเดียวครับ พวกเขาใช้ความเงียบและความโดดเดี่ยวเป็นอาวุธสำคัญในการเติบโตและก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ หากคุณเองอยากจะประสบความสำเร็จนั้นก็ลองหาช่วงเวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง เรียนรู้ที่จะเงียบ และใช้เวลาอันมีค่านั้น ค้นหาพลังในตัวคุณ วันนี้สวัสดีครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาร์ฟเอเคอร์ โรเบิร์ต คิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลุอิส เฮ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวคุณเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจ ดิสเวนซา ดรแอนดรู ฮิลเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ